เป็นไร เออ อยากให้คนอื่นต่ำต้อยอยากให้อยากอยากให้คนอื่นแบบพูดอย่างนั้นเหรออยากเป็นข่าวเหรอ พอพูดก็แคปไปออกข่าว ได้เอนเกตได้นู่นได้นี่ เออ เป็นไงล่ะ หายฤทธิ์มิดจัดเลย เป็นไงล่ะ เออ เขาก็รับกรรมไปแล้วสังคมก็ให้อภัย ใครก็นี่ก็นู่นนี่นั่นกันไปถูกไหมล่ะลูก
ครับจะรื้อฟื้นทำไม
คนผิดก็นู่นนี่นั่นไปก็ขอโทษขอโพยกันไปก็จบแล้ว เออมึงยังมาพูดอีกไม่ไปเยี่ยมแม่ตั๊กเหรออีเหี้ย คิดได้ไงวะ พ่อมึงพาสอนเหรอ กูไม่เคยรู้จักกับมันด้วยกูบอกเลย อืม ปัญญาอ่อนสุดๆ เอาตะกร้อมา ครอบปากอีนี่หน่อยปากเก่งดีจังกูก็ปากเก่งเหมือนกันแล้วกูเป็นนักเลงด้วย พ่อกูเป็นนักมวยด้วยมึงไม่รู้หรอกอันนี้ไม่ใช่วีนครับกูด่าครับ
นี่
มึงไม่รู้จักหรอกชีวิตกูเกิดมากูอยู่ค่ายมวยกับพ่อกูนะแต่กูชอบผู้ชายไง
อ่า
กูตรงนะ
ถูกต้อง
กูก็แบบว่าโอ้กูไปดูกล้ามผู้ชายอุ้ย
แซ่บนะ
กูนั่งดูกล้ามผู้ชายอุ้ยพ่อ เฮ้ยเอามาทุกวันละพ่อ กูก็นั่งเก๊กเนาะบางวันแตกทรงแตกสาวบ้างโอ้โหทีนี้พ่อแบบพ่อแบบมึงเป็นกระเทยเหรอเปล่าครับพ่อผมไม่ได้เป็นกระเทยครับพ่อ บางวันนั่งทาลิปกับเพื่อนอยู่โอ้โห พ่อแบบชี้หน้าด่ามานะก้านมะยมอ่ะ
โอ้โห
วิ่งไล่ตีพี่ดิวอ่ะ ไม่รู้หรอกว่าพ่อเป็นนักมวยอ่ะฉายาโกบุรินะพ่อพี่ดิวอ่ะชื่อโกนะ
โอ้
พ่อพี่ดิวอ่ะโกบุรินะ
ทหารญี่ปุ่น
เออ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับลูกลูกอะไรนะลูกนักมวย
อ่า
อืม
เฮีย เออ สะใจยัง เป็นกระเทยไม่ผิดหรอกแต่เป็นคนเลวๆมันผิด เกิดมาผิดเพศมันไม่ผิดหรอก เออ ใครรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทุกวันนี้เป็นอะไรพอใจแล้วแล้วภูมิใจด้วยที่เกิดมาแบบนี้ จะเกิดมาเป็นเพศไหนจะมีมีกีหรือมีอะไรก็ตามแต่เออภูมิใจเว้ยนะครับ เออขอบคุณมากครับและฝากดวงติดต่อได้นะศูนย์ แปด ห้า
อ่า
รับฝากดวงเออ เออ ผู้คุมเรือนจำถามหารออยู่ถามพ่องดิ มึงบล็อกตัวเองออกไปเลยกูนั่งขายครีมกูไม่ได้ขายยาบ้าอีสัตว์ อีเหี้ย พอแล้วปิดไลน์แล้วแฟนคลับตอนนี้มีแต่คนพานไลน์ต่อไป ตอนนี้ไปส่องโปรไฟล์ไอ้ไอก่อน สันดานหมา ด่ามาด่ากลับครับพี่คนแบบนี้นิสัยนิสัยไม่ค่อยดี
จบที่สี่
เอ อาร์ คิว ต่อไป เอ อาร์ คิว ต่อไปมึงเคยซื้อของกูปะกูถามหน่อย พอด่าก็บอกว่านู่นนี่นั่น กดคนได้กดเนาะเก่งเนาะปากเก่งเนาะ เห็นคนร้องไห้เสียใจพวกนี้มันสะใจ พวกนี้มันเป็นนักเลงคีย์บอร์ด อยากด่าเฉยๆหรอกอยากมีกิมมิกอยากให้คนดูเพิ่มขึ้นที่รักขอโทษนะครับ ห้าพันสี่ร้อย คนแล้วเดี๋ยวขายของก่อนนะขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนเมื่อกี้หมากัดกันหรอ <laughs> มาต่อไปแฟนคลับขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากใจนะครับต่อไปเปิด
ลิปสีแดงยังไม่ได้เปิด
ลิปพอก เอาครีมไข่มุกแฟนคลับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ
คนฉลาดย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดเนาะแฟนคลับ พูดให้เป็นกิมมิกเนี่ยคนขึ้น หกพันหกร้อย คนแล้ว <laughs> ขอบคุณครับมาแฟนคลับ เขาเรียกว่าคนที่มีสติสัมปชัญญะครับทุกคน คนมีสติสัมปชัญญะว่าเป็นคนบ้า คนเขาฉลาดนะครับฉลาดในการขายของ เจ็ดพัน แล้วทุกคน
โอ้โห
โอเคเอาโปรไข่มุกแตกๆให้ เอฟ ซี
อ่า
ได้ค่ะ
ลูกค้าครีมไข่มุกนะครับนวัตกรรมจากเกาหลีนะครับคนไหนหน้าดำหน้าเป็นฝ้านะครับไอซ์ซื้อด้วยนะไอซ์ซื้อด้วยนะครีมไข่มุกตัวนี้นะครับคนไหนอยากได้แฟนคลับ
อ่า
นาทีทอง
นาทีทองครับผม
เอานาทีทองแบบโลกแตก
โลกแตกเตรียมเลยครับ
เอฟ ซี พุ่งตรงนะพรุ่งนี้พี่เป็นข่าวแน่เลยอ่ะ พรุ่งนี้พี่ดิวเป็นข่าวแน่เลยคนแคปแล้วอ่ะ ลูกค้าใครอยากได้นะครับ
เตรียมให้แล้วครับ
รักนะ สองร้อยเจ็ดสิบสามบาทกดตะกร้าแฟนคลับอันนี้พุ่งตรงนะบางคนคือแบบบางคนหน้าดำหน้าเป็นฝ้าอย่างเงี้ยใช้ตัวนี้นะครับในการทานะครับในการทริคนะน่าจะฉ่ำ
โห
ไม่ต้องเอานิสัยส่วนตัวพี่ไปใช้นะเมื่อกี้พี่ขอโทษนะเมื่อกี้พี่ด่าแต่คนที่เขามาด่าเรา เราเรารักกันคนไหนไม่ให้ค่าเราเราก็ปล่อยเขาไปนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่รักถ้าใครเกลียดพี่ดิวมากพี่ดิวขอโทษนะขอโทษมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ หนึ่งหมื่น คนเหรอลูกค้าใครอยากได้ครีมไข่มุกกดตะกร้านะครับ หูสามร้อยสี่สิบสี่กระปุก
โห
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
ทุกคนอันนี้พูดตรงๆนะ สายตาไม่หลอกลวงหรอก สายตาไม่หลอกลวงถอดตาก่อนนี่ นี่ อันนี้สายตาจริงครับ น่ารักสุดๆน่าเชิดไปรักน่ารักจริงๆใครอยากได้กดตะกร้านะครับ
อ๋อ กดได้
เนี่ยครับ เราไม่ต้องกลัวเลยหรอกแฟนคลับบ้านเมืองมีขื่อมีแปร โอ้ยเออาไลน์ต่อไปเออาไลน์ต่อไปเออถ้ากูขายครีมแล้วกูติดคุกอะไม่ไม่กูไม่ซีเรียสหรอกทนงทนายไม่เป็นไรหรอกถ้านั่งขายครีมแล้วติดคุกอะเอาแค่นั้นแหละไม่ได้ปากเก่งนะที่รักทำงานสุจริตนะทำงานสุจริตไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนด้วย ถูกไหมแฟนคลับขอบคุณมากครับขอบคุณจากใจนะครับคนไหนอยากได้นะครับครีมไข่มุกราคาสองร้อย
เจ็ดสิบสามบาทครับผม
เจ็ดสิบสามบาทค่ะ
แฟนคลับอันนี้พูดตรงๆนะ เมื่อกี้ลูกค้าคนไหนที่ติดตามพี่ดิวนะอันนี้คือชีวิตจริงแฟนคลับ ชีวิตจริง ดิวเป็นคนที่แบบว่าตรงๆอ่ะแฟนคลับเออขอบคุณมากครับคิ้วใช้อะไรปัดเอ่อเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ รู้จักไอ้นี่ไหมอ่ะยางรถยนต์อ่ะยางรถยนต์ดิวปาดแล้วก็ดิวปืดปืดเลยอ่ะขอบคุณมากครับครีมไข่มุกกดในตะกร้านะครับขอบคุณจากใจ
กดได้เลยครับ
ห้าร้อยตะกร้าเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดสบู่ให้ด้วยนะครับ
อ่า
ตัวนี้เป็นสบู่นะครับที่รักใครอยากได้สบู่
อ่า
สบู่ตัวนี้ล้างหน้าเลิศมากครับ
แพลงต้อนคลีโซฟค่ะ
ขอบคุณมากครับ เขาบอกว่าสบู่ตัวนี้ล้างหน้าแล้วมันจะกักเก็บน้ำใต้ชั้นผิวนะครับ หกพัน คนขอบคุณมากครับ ได้เลยแฟนคลับ ไม่หรอกสิ่งที่ดิวพูดไปเมื่อกี้ถ้าเขาไม่เริ่มก่อนดิวจะเริ่มไหมแฟนคลับเอาถูกไหมล่ะ เอออยู่ๆมาบอกให้ไปเยี่ยมแม่ตั๊ก เออ ขอบคุณมากครับขอบคุณจากใจนะครับ ว่าจะไม่แล้วนะ ว่าจะไม่แล้วนะแต่ไม่เป็นไรหรอกก็ออกข่าวไปแค่นั้นแหละ พรุ่งนี้เขาแค่ออกข่าวไปกันก็ทำใจแล้วอ่ะเออขอบคุณมากครับขอบคุณบางกะโพกด้วยครับขอบคุณหลายๆครับ
บางกะโพ
สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
อ่าเตรียมสบู่ใช่ไหมครับ
ลูกค้าดิวบอกก่อนนะสบู่ตัวนี้ขอรีวิวแบบตรงๆนะขอรีวิวแบบไม่ไม่แบบไม่หมกเม็ดนะ โอเคนะที่รักสบู่ตัวนี้ใครติดตามน้องดิวหรือพี่ดิวหรือทวดดิวหรือย่าดิวหรือป้าดิวหรือ
คุณดิว
คุณดิว พี่ดิวพี่ดิวบอกก่อนว่าสบู่ตัวนี้ตัวนี้ชื่อรุ่นว่าสบู่แอเรียลตอแหล
อ่า
สบู่ตัวนี้มันจะไม่โกหกใคร ตัวนี้สบู่ตัวนี้นะครับที่รักตัวนี้ล้างหน้าล้างหน้าเลิศมากตัวนี้สารสกัดจากแพลงก์ตอนนะครับ บอกได้เลยนะที่รักมีกูต้าด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ให้ราคานาทีทอง
นาที
นาทีทอง
สบู่ก้อนเนี้ยลูกค้าเอาไปล้างหน้านะสิ่งที่ลูกค้าจะได้คือกักเก็บน้ำใต้ชั้นผิว ผิวมันจะไม่แห้งคนไหนอยากได้นะครับที่รักสบู่พี่อินให้นาทีทองเลยสบู่แอเรียล
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากครับ เชื่อไหมเมื่อกี้คนดูสี่ห้าพันอ่ะด่าด่าสองคอมเมนต์อ่ะ จริงแฟนคลับ
ขึ้นไปเป็นหมื่น
ไม่มีสองคนนะที่มาด่าดิวอ่ะดิวก็งงเหมือนเก็บขนจมูกที่รักอันนี้มันเป็นเส้นเลือดแล้วแหละมันไม่ใช่ขนจมูกคนจะทักดิวตลอดเลยอันนี้ดิวเป็นเส้นเลือดเหรอ เนี่ย ตรงนี้มันเป็นเส้นเลือดสีแดงอ่ะ เออแต่แปลกทำไมคนทักขนจมูกตลอดเลยอ่ะอิน ไม่ดิวตัดทุกวันเลยนะ น้อยอ่ะปิดไลฟ์ด้วยว่าไม่ขายแล้ว
เอา
น้อยแล้วอ่ะ คือทักขนจมูกจนเสียความมั่นใจตลอดเลยนะ คือที่ไหนแว็กขนจมูกครับ
หาร้าน
เออตัดทุกวันเลยอ่ะเสียความมั่นใจไปเลยอ่ะ
เอาครีมไข่มุกออกนะครับ
อ่าเออคุยขนมุกออกเลยลูก
ได้ครับ น้อยเลย
ที่รักเดี๋ยวไปตัดขนจมูกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
น้อยเลย
น้อย
มันเป็นขนจมูกไหนวะ ตรงไหนวะตรงนี้หรอ
มิติใหม่แห่งการไลฟ์ <laughs> นั่งดูขนจมูก
คือไม่ทักมันได้ไหมอ่ะ
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ ได
น้องมันทำให้เสียเซ้ลล์
เออมันก็เสียเซลล์อยู่นะแบบ
ไม่เห็นมีเลย
เออ
ไม่
ไหนอ่ะ
เข้าใจ feel นะคือคนมาทักแล้วอ่ะ
อืม
มันมันเสียเซลล์
เออนอยแล้วอ่ะ อุ้ยนอยอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่มี
ไม่มันต้องเป๊ะตลอดเลยเหรอหรือยังไง ทักบ่อยมากเลยนะตั้งแต่ไลฟ์แรกจนถึงทุกวันนี้ก็ยังทักเรื่องขนจมูก
โห
ทักตอนแรกอ่ะเราเขาจะได้คือแนะนำ
เออหลังๆมันมันมันแบบ
หลังๆมาคือมันไม่มีมาละ
เหมือนแบบจับผิดอะ
มามันไม่มีมาละสัมมา
อุ้ยเสียเซลล์เลยอ่ะกำลังจะขายของอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ปัญหาให้นะแฟนคลับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแก้ปัญหากูแก้ปัญหาให้ไม่ต้องทักแล้วโอเค โอเคไม่ต้องทักแล้ว ทางนี้ไม่มีนะโอเคจบโอเคนะ คือทำเต็มที่นะซื้อของด้วยไม่ต้องทัก
แก้ปัญหาที่ถูกจุด
โอเคจบถูกจุดจบแค่นั้นโอเคสี่พันคนแฟนคลับ ฟังน้องดิวนะดิวอยากทำงาน ดิวไม่ใช่เป็นคนฟอกดิวไม่ได้ทำเงินฟอกดิวขายของกว่าดิวจะได้ห้าบาทสิบบาทแฟนคลับขอร้องเหอะนะอย่าทักทุกอย่างนะครับนะครับ
แก้ไขได้ไวมาก
โอเค ลูกค้า
โอ๊ย
นาทีทองมาแล้ว
ปวดท้อง
เอาอะไรอ่ะสบู่เหรอ
ครับ นาทีทอง
ลูกค้าสบู่ตัวนี้นะครับที่รักปิดสองรูก็ตายสิแม่ใครอยากได้นะครับสบู่แอเรียลนะครับนวัตกรรม
อ่ะ
ใหม่ล่าสุดที่รักกดตะกร้าเลยวันนี้นาทีทองครับสบู่ สบู่นาทีทองเออพอ
กดได้เลยครับผม
ไม่พอปิดแล้ว พอปิดแล้วมั่นใจไง ไม่ดิวปิดดิวมั่นใจกว่าเอาออกคนไหนอยากได้จัดเลยที่รัก
กดเรียบร้อยเลยนะครับ
ขอบคุณครับสบู่ราคา
เจ็ดสิบเจ็ดบาทครับผม
โอ้โห
ดิวบอกก่อนนะแฟนคลับตัวนี้เป็นสบู่แพลงก์ตอนนะครับลูกค้าที่อยากได้นะที่รักกดตะกร้าได้เลยราคาพิเศษนะครับแปดสิบเจ็ดบาท
เจ็ดสิบเจ็ดบาทครับ
เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดบาท เอฟ ซี สบู่บอกได้เลยว่าจึ้งจริงคนไหนอยากได้ขอบคุณมากครับ
สองร้อยตะกร้าเรียบร้อยค่ะ
โอ้
ทำไมพี่ถึงให้กำลังใจคนหลอกลวงครับ ผิดหวังกับพี่มาก เอ่อน้อง ดับบิวการให้อภัยสำคัญที่สุดลูกบางทีเขาได้รับรับในสิ่งที่เขากระทำมาแล้วลูกบางทีเราต้อง ให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ใช่ บางทีการจองเวรจองกรรมมันเป็นผลที่ไม่ดีลูกถ้าวันหนึ่งวันหนึ่งหนูโตขึ้นน่ะ วันหนึ่งหนูโตขึ้นหนูประสบความสำเร็จแล้วอ่ะหนูต้องให้อภัยกับหลายๆสิ่งที่เข้ามาในชีวิตบางทีถ้าเราไปอยู่ในภวังค์หรือเราไปอยู่ในความคิดที่แบบว่ามีแต่แบบเครียดแค้นหรืออะไรอย่างเงี้ยที่รักพี่ว่ามันไม่ดีการให้อภัยมันสำคัญสำหรับพี่นะแต่สำหรับคนอื่นใครจะจองเวรจองกรรมจองไปเลยแต่พี่ไม่จองพี่อโหสิกรรมแล้วก็เลิกแล้วต่อกันกับทุกอย่างที่รักอันนี้พี่พูดตรงๆ พูดแบบว่าด้วยความมั่นใจนะครับที่รักหายใจไม่ออกแล้ว เดี๋ยวค่อยตัดนะแฟนคลับอย่าเพิ่งทักนะขอบคุณครับคนไหนอยากได้จัดเอาเลยนะครับสบู่นะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับถึงจะผิดหวังกับพี่ดิวนะแต่พี่บอกเลยว่าพี่อย่างน้อยๆพี่แบบไม่อยากแบบไม่อยากไปจองเวรจองกรรมอ่ะที่รักไม่อยากไปต่อเวรต่อกรรมอ่ะสบู่ก้อนนี้นะครับคนไหนที่เป็นสิวนะครับเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระอย่างเงี้ยลองเอาสบู่ตัวนี้ไปล้างหน้านะครับขอบคุณมากครับ สามพันห้าร้อย คน
ขอบคุณค่ะ
เชื่อไหมวันนี้พี่ขายของถามว่าสนุกไหมสนุกนะถ้า
ไม่ตอบดีกว่าครับไม่เอา
อ๋อ
ไปกินหมูกระทะไหมเรา
ทุกคนตอบคำถามนี้ให้คุณใหม่หน่อยไปกินหมูกระทะดีกว่า
ใช่ไปกินหมู ไปกินหมูกระทะกันดีกว่าครับไปกินหมูกระทะกันดีกว่า
เออปิดปิดดนตรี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 
ปิดตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณนะที่ทำให้รู้ว่าโลกใบเนี้ยมีแต่คนเหยียบย่ำ ซ้ำเติม ฉันขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณมากคนที่ คนที่อยู่เคียงข้าง ลูกน้องทีมงาน เพราะว่าในโลกใบนี้ หลายๆคนเนาะที่ติดตาม คนที่อะไรต่างๆนานานะ เอะอะก็มีแต่คำขู่เนาะ คุณใหม่ ถ้าเป็นผมนะ ถามว่าคนที่มันโตแล้วอ่ะมันรู้แหละว่าอะไรสมควรทำอะไรไม่สมควรทำ แล้วผมมายืนขายสบู่ตัวเนี้ยขายก้อนหนึ่งเจ็ดสิบเจ็ดบาท ถ้าผมทำในสิ่งไม่ดีผมจะมานั่งขายทำไม ถูกไหมแฟนคลับ เออถ้าคิดชั่วคิดเลว จะมานั่งทำทำไม ถูกไหมแฟนคลับ อืม คนทุกวันนี้มัน มันเยอะแฟนคลับมันเยอะหลายหลายเรื่องหลายราว อืมสงสัยต้องไปกินหมูกระทะ
ไปกินหมูกระทะดีกว่า
ดิวอ่ะที่ดิวมาขายของอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะดิวไม่ใช่แค่ขยันนะ ดิวจะไม่อ่านคอมเมนต์ละเดี๋ยวเอาป้ายมาติดคอมเมนต์อ่ะ เอากระดาษทิชชู่ คีบคอมเมนต์ไว้ก่อน ดิวจะบอกให้นะ ต่อไปอ่ะ ใครที่เกลียดไม่ต้องมาดูใครที่ไม่ชอบไม่ต้องมาดู ไม่ต้องมาป่วนไม่ต้องมาขู่ไม่ต้องมาอะไร วันนี้ ขอคำหนึ่งนะอโหสิกรรมให้ ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับใคร แต่วันนี้ถามว่าเสียใจไหม เข้าใจใช่ไหมพี่ๆคนที่มันโดนแต่ข่าวเล่นงานเราอะ โดนแต่คำขู่คำคอรหาต่างๆอะเห็นไหม อืม เจ็บนะ แล้วแล้วก็ เธอชนะแล้วเธอทำให้ฉันแบบ เธอทำให้ฉันเจ็บได้เธอชนะฉันแล้ว เธอชนะฉัน แต่ฉันบอกเลยว่า ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แบบว่าซื้อของจากดิวทุกอย่าง จริง ต่อไปอ่ะมีคนแบบดูเครื่องหนึ่งให้พี่เนาะแล้วก็กดบล็อกไปเลยเนาะบางทีแบบพี่แบบ เราตั้งใจขายของเนาะเราแบบสนุกสนานอย่างเงี้ยแบบเออ เออ
อืม
กี่โมงนะลูก
สี่ทุ่มละ
ที่รักวันนี้ดิวขอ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 ไปก่อนนะครับแล้วก็ถามว่าอยากขายของแหละแต่แบบ เอออะไรก็แบบตรวจสอบโน่นนี่นั่นแล้วถามแล้วอยากรู้รู้ไปแล้วได้อะไร
อืม
เออ
ไปกินหมูกระทะดีกว่า
อืมเพราะสุดท้ายถ้าวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งนะเอาพูดพูดแบบภาษาบ้านๆเนาะแม่ ถ้าวันหนึ่งดิวดิวเกิดอะไรขึ้นในชีวิตดิวก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง อีกคนถามมันมาช่วยดิวไหม ถูกไหมแฟนคลับถ้าวันหนึ่งแฟนคลับต้องเป็นหนี้เป็นสินต้องเจอปัญหาต่างๆนานา แฟนคลับต้องช่วยเหลือตัวเองไหม ถูกไหมสุดท้ายแล้วคนมันก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง เออ ดูพูดไปมันก็ได้แค่นั้นแหละได้แค่ความสนุกปาก อืม แต่แต่พอ
เอาไหมลูกรักเนี่ย
ฮะ
เนี่ยอันละสิบบาทเอง
โลกใบเนี้ยไม่ได้มีคนรักเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ทำให้พี่รู้เพราะปกติอะดิวจะเป็นคนที่แบบว่า เห็นโลกทุกอย่างเป็น เป็นชีวิตของเราแล้วเราคิดว่าคนทุกคนรักเรา แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็มีคนเกลียดเรา เห็นไหมมันจุกที่คอแล้วมันอืม ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะครับแฟนคลับขอบคุณมากๆแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเนาะเดี๋ยวค่อยค่อยมาเจอกันดีกว่าเพราะวันนี้คนเริ่มแบบ คนเริ่มมาด่าแล้วคนหลายคนก็เริ่มมาด่าแล้วแต่ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณลูกค้านะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรเนาะ
ใช่
ก็ขายแค่ครีมขายครีมขายอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ไม่รู้ว่าเหรียญไม่ได้มีสองด้านดิวดิวทำผิดอะไรดิวถามแฟนคลับหน่อย อ่ะดิวทำผิดอะไรดิวถามแฟนคลับหน่อยแฟนคลับตัดสินใจให้ดิวหน่อยดิวทำผิดอะไร ทุกวันนี้ดิวทำผิดอะไร ดิวไปช่วยแม่ดิวไปช่วยคุณแม่แล้วลามปามมาถึงเรื่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยดิวดิวดิวถามหน่อยดิวดิวมีส่วนผิดอะไร เออ
ไม่มี
เสียใจอ่ะ ก็ก็ไม่ได้ขายกล่องสุ่มเนี่ย ทำผิดอะไรยังมาบอกว่ากล่องสุ่มก็ไม่ได้ขายกล่องสุ่ม
ช่างเถอะพอครับ อธิบายไปก็เหมือนเดิม
อธิบายไปก็เหมือนแบบพูดให้หมาฟังอ่ะ
ห้าพันคนมีอยู่หรอกแค่สองสามคนที่แบบเรานอกนั้นก็แบบให้กำลังใจพักผ่อนเถอะพี่ดิวเขาบอก
ใช่ ทุกคนคอย support พี่ดิวเสมอ
ดิวรู้นะห้าพันห้าพันคนเนี่ย กำลังใจเยอะมากนะ
เยอะครับ
ใช่
มีมีแค่เสี้ยวเดียวแหละที่เขาไม่ชอบเราแฟนคลับจริงๆ จริง อืม ยังมาด่าว่ากล่องสุ่มไหมกล่องสุ่มไม่ได้ขายซะหน่อย ก็มีแต่คลิปคลิปปลอมคลิปมิจฉาชีพอย่างเงี้ยพอคุณโดนหลอกคุณก็มาด่าเราอย่างเงี้ย อืม อืม
หมูกระทะจะเยียวยาเราเอง
เข้าใจนะลูกแต่แต่บางทีอะ ที่ยืนอะมันมันก็มี safe zone มันก็มีแต่บางทีคำพูดคำจามันเหมือน feel อะไรรู้ไหมมันเหมือน feel แบบว่าบางคนอะเกลียดเราจนแบบว่ามึงต้องติดคุกอีดิวต้องติดคุก คุณดิวต้องติดคุกแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าโลกเนี้ย เราจะไปต่อยังไงอะ จริงนะหลังๆอะ อย่างทำบุญทำอะไรบางทีคิดแบบ คิดแบบ แฟนคลับเข้าใจดิวไหมแบบ มึงต้องติดคุกมึงต้องตามเขาไปลายต่อไปคือมึงดิวได้ยินตลอดแฟนคลับแล้วดิวดิวรู้สึกว่า เฮ้ยชีวิตคนเรามันมันเหยียบกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอมันมันซ้ำกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เอออะไรที่มันแบบผ่านมามันผ่านไปเราให้อภัยซึ่งกันและกันมันก็จบแล้ว แต่วันนี้ดิวไลฟ์ไลฟ์อยู่คนบอกว่าไม่ไปไม่ไปเยี่ยมไม่ไปเยี่ยมคนในคุกหรออะไรอย่างเงี้ย คิดได้ไงอ่ะ